สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ วันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆ มาจากแวดวงการศึกษาค่ะ คือสถาบันบริหารธุรกิจชั้นนำในฮ่องกงนะคะ ที่เรารู้จักกันในชื่อ เอช เค ยู Business School เขากำลังเตรียมการเรื่องใหม่ เตรียมที่จะรับชำระค่าเล่าเรียน แล้วก็รวมถึงเงินบริจาคด้วยนะคะ ด้วย Bitcoin ค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้มาเป็นข้อความที่ยืนยันเรื่องการเตรียมความพร้อมของ เอช เค ยู Business School โดยตรงเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ข่าวลือ วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อลงรายละเอียดกันหน่อยค่ะ ว่าการตัดสินใจของสถาบันแห่งนี้เนี่ยมันอาจจะบอกใบ้อะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับแนวโน้มการยอมรับสินทรัพย์ดิจิทัลในแวดวงการศึกษา แล้วก็อาจจะสะท้อนภาพที่กว้างกว่านั้นด้วยค่ะ เอาละค่ะ ลองมาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ การที่สถาบันระดับ เอช เค ยู Business School เขาขยับตัวเรื่องนี้เอ่อทั้งเรื่องค่าเล่าเรียนแล้วก็เงินบริจาคด้วยทำไมเขาถึงเลือก Bitcoin เป็นตัวนำร่องล่ะคะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ครับเป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่าการเลือก Bitcoin โดยเฉพาะเจาะจงเลยเนี่ย ทั้งทั้งที่ก็มีสกุลเงินดิจิทัลอื่น ๆ อีกเยอะแยะ ก็น่าจะมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังนะครับ คือแน่นอนปัจจัยพื้นฐานที่สุดเลยเนี่ย Bitcoin มันเป็นที่รู้จักมากที่สุดอยู่แล้ว มีสภาพคล่องสูงสุด เหมือนเป็นเอ่อมาตรฐานของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลไปแล้ว การเริ่มต้นด้วยสิ่งที่คนส่วนใหญ่เอ่อคุ้นเคยแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายที่สุด ก็นับว่าเป็นกลยุทธ์ที่เข้าใจได้นะครับสำหรับองค์กรที่กำลังจะก้าวเข้ามาในพื้นที่ใหม่ ๆ แบบนี้ แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิดนึง การเลือก Bitcoin เนี่ยอาจจะสะท้อนถึงการยอมรับในเอ่อแนวคิดดั้งเดิมของสกุลเงินดิจิทัลด้วยก็ได้ครับ คือความเป็นสากล ความเป็นอิสระจากตัวกลางแบบเดิมๆ ซึ่งเอ่อคุณสมบัติตรงนี้มันอาจจะสอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่สถาบันการศึกษาระดับโลกอย่าง เอช เค ยู เขาต้องการจะสื่อสารออกไปก็ได้ครับ
เอ่อหมายความว่าไม่ใช่แค่เลือกเพราะว่ามันดังที่สุด แต่ว่าอาจจะเลือกเพราะคุณสมบัติบางอย่างของ Bitcoin เองที่มันไปตรงกับความเป็นสากลของสถาบันด้วย
มีความเป็นไปได้ครับ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือทำไมต้องเป็นคณะบริหารธุรกิจโดยเฉพาะ ตรงนี้มันค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับว่ามันเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เขาสอนกันโดยตรงเลย คือคณะที่สอนเรื่องการเงิน นวัตกรรม กลยุทธ์ธุรกิจต่างๆ ถ้ายังใช้แต่ระบบการเงินแบบเดิมๆทั้งหมดอยู่เนี่ย มันก็อาจจะดูไม่ค่อยสอดคล้องกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเอ่อนำเสนอหรือสอนอยู่ในห้องเรียนเท่าไหร่ การนำ Bitcoin มาใช้จริงในกระบวนการหลักอย่างการรับค่าเล่าเรียนเนี่ย มันก็เลยเหมือนเป็นการประกาศจุดยืนไกลๆนะครับ ว่าสถาบันไม่ได้เป็นแค่ผู้ให้ความรู้เชิงทฤษฎีนะ แต่ยังเป็นผู้นำในการประยุกต์ใช้หรือเป็น early adopter เทคโนโลยีทางการเงินใหม่ๆ ด้วยตัวเอง ซึ่งมันก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และก็แสดงให้เห็นถึงความทันสมัยอย่างเป็นรูปธรรมมากๆครับ
เลยนะคะ มันดูไปไกลกว่าแค่การตั้งศูนย์วิจัย หรือว่าจัดสัมมนาเรื่องคริปโตทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งการที่นำมาใช้กับค่าเล่าเรียนจริง ๆ นี่แหละค่ะ ที่ดูจะเป็นก้าวที่เอ่อสำคัญมากๆเลย
ใช่เลยครับ เพราะว่าค่าเล่าเรียนนี่ถือเป็นเส้นเลือดหลักของสถาบันเลยก็ว่าได้ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเลยส่งผลกระทบโดยตรง คือในทางปฏิบัติเนี่ยการรับ Bitcoin มันอาจจะช่วยอำนวยความสะดวกให้นักศึกษาต่างชาติได้จริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพการโอนเงินข้ามพรมแดนด้วยระบบธนาคารแบบเดิมๆดูสิครับ มันอาจจะมีหลายขั้นตอน มีค่าธรรมเนียมแฝง แล้วก็ใช้เวลาพอสมควร การใช้ Bitcoin เนี่ยก็อาจจะเข้ามาช่วยลดความยุ่งยากตรงนี้ลงได้บ้าง แม้ว่าเอ่อมันจะยังมีความท้าทายเรื่องอื่น ๆ ตามมาอยู่ก็ตามนะครับ
อย่างเช่น เรื่องความผันผวนของราคาใช่ไหมคะ อันนี้น่าจะเป็นคำถามแรก ๆ เลย ค่าเล่าเรียนมันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างแน่นอน แต่ราคา Bitcoin มันเอ่อขึ้นลงได้ตลอดเวลาเลย สถาบันเขาจะจัดการความเสี่ยงตรงนี้ยังไงอะคะ
นั่นเป็นประเด็นสำคัญมาก ๆ ครับ ที่สถาบันต้องเตรียมการรับมือแน่นอนอยู่แล้ว คือในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ยสถาบันส่วนใหญ่ที่เขารับชำระด้วยคริปโตนะครับเขามักจะไม่ได้ถือครอง Bitcoin โดยตรงเป็นเวลานาน ๆ หรอก แต่เขาจะใช้บริการของเออผู้ให้บริการชำระเงิน หรือที่เรียกว่า payment processor ที่เขาเชี่ยวชาญด้านคริปโตโดยเฉพาะ ซึ่งคนกลางเนี่ยจะทำหน้าที่แปลง Bitcoin เป็นเงินสกุลหลัก เช่น ดอลลาร์ฮ่องกงทันทีเลยนะอัตราแลกเปลี่ยนในขณะที่ทำธุรกรรมนั้นๆครับ เพื่อเป็นการล็อกมูลค่าไว้ แล้วก็ลดความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาลงไปได้เยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีตัวกลางมาช่วยจัดการเรื่องการแปลงค่าเงินให้ทันทีเลย เพื่อให้สถาบันได้รับเงินตามจำนวนที่ต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ว่ารับ Bitcoin มาเก็บไว้เอง แล้วก็ต้องมาลุ้นราคาเอาเองแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการบริหารความเสี่ยงที่จำเป็นมาก ๆ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องความสะดวกสบายแล้วเนี่ย การรับ Bitcoin มันอาจจะเป็นการเปิดประตูไปสู่เอ่อกลุ่มนักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองยุคใหม่ ๆ ด้วยนะครับ คือกลุ่มคนที่เขาคุ้นเคย หรือว่าถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้สถาบันเข้าถึงผู้เรียนกลุ่มใหม่ ๆ ได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
อืม ก็น่าสนใจนะคะ แล้วในส่วนของการรับเป็นเงินบริจาคล่ะคะ อันนี้มันต่างจากการรับค่าเล่าเรียนยังไงบ้างคะ มีความพิเศษแตกต่างกันไหม
การรับบริจาคด้วย Bitcoin ก็เป็นการเปิดช่องทางระดมทุนใหม่ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือกลุ่มเป้าหมายของผู้บริจาคเนี่ยอาจจะแตกต่างจากผู้บริจาคแบบดั้งเดิมอยู่บ้างนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มนักลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล กลุ่มผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยี หรืออาจจะเป็นศิษย์เก่ารุ่นใหม่ๆ ที่เขามองว่าเออการบริจาคด้วยคริปโตมันสะดวกกว่า แล้วก็สอดคล้องกับยุคสมัยมากกว่า แล้วจุดที่อาจจะแตกต่างจากค่าเล่าเรียนก็คือ สถาบันอาจจะมีความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการเงินบริจาคที่เป็น Bitcoin มากกว่าหน่อยครับ คืออาจจะเลือกถือครองไว้บางส่วนในระยะยาวก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีนโยบายการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอยู่แล้ว หรืออาจจะแปลงเป็นเงินสดทันทีเหมือนกับค่าเล่าเรียนก็ได้ อันนี้ก็คงขึ้นอยู่กับนโยบายแล้วก็ระดับการยอมรับความเสี่ยงของแต่ละสถาบันไปครับ
อ๋อ แสดงว่าการรับบริจาคเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้สถาบันได้เอ่อทดลองหรือว่ามีส่วนร่วมกับระบบนิเวศของสินทรัพย์ดิจิทัลในอีกรูปแบบหนึ่งได้เลย นอกเหนือจากการเป็นแค่ช่องทางรับชำระเงินอย่างเดียว
เป็นไปได้ครับ แล้วมันก็เป็นการส่งสัญญาณไปยังกลุ่มผู้บริจาคยุคใหม่ด้วยนะครับ ว่าสถาบันเนี่ยเปิดรับแล้วก็เข้าใจเทคโนโลยีนี้ ซึ่งมันก็อาจจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการบริจาคมากขึ้นได้ในระยะยาวครับ
ฟังดูแล้วจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การเคลื่อนไหวของ เอช เค ยู Business School ครั้งนี้ ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นแค่การเพิ่มช่องทางชำระเงิน แต่จริง ๆ แล้วมันมีนัยยะที่ลึกกว่านั้นเยอะเลยนะคะ ทั้งในเชิงกลยุทธ์ การสร้างภาพลักษณ์ แล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับเอ่อภูมิทัศน์ทางการเงินที่มันกำลังเปลี่ยนไป ทีนี้การตัดสินใจครั้งนี้มันบอกอะไรเราได้อีกบ้างคะ เกี่ยวกับผลกระทบที่อาจจะตามมา หรือว่ามีคำถามใหม่ ๆ อะไรที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้อีกไหมคะ
แน่นอนครับ พอมีกรณีศึกษาที่เป็นรูปธรรมชัดเจนแบบนี้ออกมาเนี่ย มันก็ชวนให้เราตั้งคำถามต่อยอดไปได้อีกหลายด้านเลยครับ ประเด็นแรกเลยที่หลายคนคงคิดถึงกันก็คือ เรื่องนี้มันจะเป็นตัวจุดประกายให้สถาบันการศึกษาอื่นๆ โดยเฉพาะในเอเชีย หรืออาจจะทั่วโลกเลยก็ได้ หันมาพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังมากขึ้นหรือเปล่า
มองว่าเอ่อล้าหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะบริหารธุรกิจอื่น ๆ ที่เขาก็สอนเรื่องนวัตกรรมเหมือนๆกัน
ใช่ครับ มันอาจจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าแรงกดดันเชิงเปรียบเทียบหรือ competitive pressure ขึ้นมาได้ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ความท้าทายที่สถาบันจะต้องเจอ นอกเหนือจากเรื่องความผันผวนที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ก็ยังมีเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ซึ่งแต่ละประเทศหรือเขตปกครองเนี่ยก็อาจจะมีแนวทางที่แตกต่างกันไป ฮ่องกงอาจจะมีกรอบที่ค่อนข้างชัดเจนในระดับหนึ่งแล้ว แต่สถาบันเองก็ยังต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยครับ เพื่อให้แน่ใจว่าจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ต่างๆ ได้อย่างครบถ้วน
อันนี้รวมไปถึงประเด็นเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยการจัดเก็บ หรือว่าการตรวจสอบที่มาของเงินทุน หรือที่เรียกว่า เค วาย ซี เค เอ็ม แอล ด้วยใช่ไหมคะ เพราะดูเหมือนว่าธรรมชาติของสินทรัพย์ดิจิทัลมันก็มีความซับซ้อนในเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นเหล่านี้เป็นความท้าทายในเชิงปฏิบัติการที่สำคัญมากๆเลย สถาบันต้องมีระบบแล้วก็กระบวนการที่รัดกุมมากๆ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทั้งจากเอ่อแง่มุมทางเทคนิคแล้วก็ทางกฎหมายเลยครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ น่าขบคิดนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ เอช เค ยู Business School เนี่ยมันอาจจะสะท้อนถึงท่าทีของฮ่องกงในภาพรวม ต่ออุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยหรือเปล่า คือแม้ว่าจะเป็นการตัดสินใจของหน่วยงานเดียวนะครับ แต่การที่สถาบันการศึกษาชั้นนำซึ่งปกติแล้วเป็นหน่วยงานที่ค่อนข้างเอ่อมีความน่าเชื่อถือสูง แล้วก็ระมัดระวังในการเปลี่ยนแปลงมากๆเนี่ยกล้าที่จะนำ Bitcoin มาใช้ในระบบหลักแบบนี้ มันก็อาจจะถูกตีความว่าเป็นสัญญาณบวกได้นะครับ หรืออาจจะเป็นการช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของฮ่องกงในฐานะศูนย์กลางนวัตกรรมทางการเงิน หรือ FinTech Hub ที่เปิดกว้างต่อเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยครับ
เหมือนเป็นการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ผ่านสถาบันการศึกษา เพื่อส่งสัญญาณไปให้นานาชาติเห็นเกี่ยวกับทิศทางของตัวเองในเรื่องนี้แบบนั้นหรือเปล่าคะ
อ่าจะมองในมุมนั้นได้เหมือนกันครับ มันช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็อาจจะดึงดูดบุคลากรหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนี้ให้เข้ามาในฮ่องกงมากขึ้นได้ เรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมานะครับว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วเนี่ยสถาบันจะสร้างสมดุลระหว่างการเปิดรับนวัตกรรม กับการบริหารจัดการความเสี่ยงและความซับซ้อนที่มันมาพร้อมกับเทคโนโลยีนี้ได้อย่างไร ซึ่งคำตอบของคำถามนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆสำหรับองค์กรอื่นๆ ต่อไปในอนาคตครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย การที่ เอช เค ยู Business School กำลังเตรียมการที่จะรับ Bitcoin นั้น มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงระบบรับชำระเงินธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเชิงกลยุทธ์ที่สะท้อนถึงการยอมรับ การปรับตัว แล้วก็ความพยายามในการเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการเงินในภาคการศึกษา ซึ่งเป็นการนำมาใช้จริงกับส่วนที่สำคัญมากๆ อย่างค่าเล่าเรียน แล้วก็เงินบริจาคด้วยค่ะ ทีนี้ทั้งหมดที่คุยกันมามันเชื่อมโยงกับผู้ฟังที่อาจจะสนใจเรื่องนี้ยังไงได้บ้างคะ ดิฉันคิดว่านี่เป็นกรณีศึกษาที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงการเงิน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล หรือเป็นนักพัฒนาเทคโนโลยี หรือผู้บริหารในภาคการศึกษาเอง หรือแม้แต่คนทั่วไปที่สนใจว่าองค์กรต่างๆ ในปัจจุบันเนี่ยเขากำลังรับมือแล้วก็ปรับตัวเข้ากับคลื่นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและการเงินครั้งใหญ่นี้ยังไง การเคลื่อนไหวของ เอช เค ยู ครั้งนี้ มันก็เป็นเหมือนภาพจำลองเล็ก ๆ ของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นในวงกว้างต่อไปได้ค่ะ ค่ะ ก็ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สาระสำคัญของเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ การเตรียมความพร้อมของ เอช เค ยู Business School หรือ Hong Kong University Business School ในการที่จะรับ Bitcoin สำหรับค่าเล่าเรียนและเงินบริจาค ซึ่งมันเป็นมากกว่าแค่ทางเลือกใหม่ในการชำระเงินนะคะ แต่มันบ่งบอกถึงทิศทางแล้วก็การปรับตัวเชิงกลยุทธ์ของสถาบันด้วยค่ะ
ครับ แล้วก็ถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่เอ่อชวนให้ขบคิดต่อจากที่เราคุยกันมานะครับ ก็น่าตั้งคำถามเหมือนกันว่า การที่สถาบันซึ่งมีบทบาทสำคัญในการสร้างผู้นำทางธุรกิจและการเงินในอนาคตเนี่ยเลือกที่จะใช้เครื่องมือทางการเงินใหม่อย่าง Bitcoin ด้วยตัวเอง ในกระบวนการหลักแบบนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณที่เอ่อลึกซึ้งเป็นพิเศษหรือเปล่า คือมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของประสิทธิภาพ ความสะดวกสบาย หรือการตามเทรนด์อย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพ หรือการยอมรับในความชอบธรรม หรือ legitimacy ของสินทรัพย์ประเภทนี้ ในระดับที่เอ่ออาจจะมากกว่าที่เราเคยประเมินกันไว้ในตอนแรกหรือเปล่า แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ในระยะยาวเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการนำสินทรัพย์ดิจิทัลไปประยุกต์ใช้ในมิติอื่น ๆ ของการบริหารจัดการสถาบันการศึกษา ที่มันซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกก็ได้ อย่างเช่นการบริหารพอร์ตการลงทุนของมหาวิทยาลัยเอง หรือแม้กระทั่งการออกพันธบัตรในรูปแบบดิจิทัล ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ